สาย64นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะโครงการ ตามนโยบายรัฐบาลแก้ไขปัญหาดำรงชีวิตประชาชนเมืองหลวงสตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ด
อาหารริมฟุตบาท
ริมฟุตบาท
ก็รู้สึกว่าจะเด่นที่กระทะนะกระทะศูนย์ เด่นที่กระทะ คนก็จะมีอยู่5คน
ครับ
นะครับคนเดินทางนี่3คนแต่ว่าแม่ค้ามี2 6กับ4คือสายรถมีสาย64เขาให้มาแล้ว ส่วนมากมันจะออกไม่ไกลจาก64หรอก ไม่ไกลจาก4อะไรนี่แหละ คือจะออกตรงไม่ออกหรอกจะมีตัวแทรกตัวหลบนิดหน่อย ตามที่เห็นถ้าเป็นตัวเลขมาแล้วจะ ลดหลั่นแต้มอ่ะ อาจจะเป็น65 63หรือ45 47อะไรแบบนี้ คือเลขไม่เกินนี้นะตามที่เคยเห็นนะ
ครับ
วิจารณ์ให้ฟังไปก่อนแต่เบื้องต้นกระทะศูนย์นะ ตามตำราเหมือนเดิม ไม่ว่าจะหม้อ แต่จะมีรถเข็นเหมือนจะเป็นปลาหมึกบดหรือเปล่า นี่แหละเราจะวางอะไรกันแน่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
เน้นเกี่ยวกับอาหารเนาะ
อาหารสตรีทฟู้ด
อาหาร สตรีทฟู้ด
แต่อย่างน้อยก็ทิ้งศูนย์ไม่ได้หรอก
<laughs>
มันมีกระทะด้วยเนี่ยกระทะงวดนั้นผมฝันเห็นกระทะก็เหมือนเราแปลปกก็แปลเหมือนกับฝันเราอะคล้ายๆกัน
ครับ
นี่ก็มีไอ้ อะไรเนี่ย หม้อที่ก็ใส่ อะไรไม่รู้อันนี้เขาขายอะไรไม่รู้ทอดอะไรก็ไม่รู้มองไม่ออก มันเหมือนกับ มองไม่ออกว่าคืออะไรเขาขายอะไร หอยทอดหรือเปล่าหรืออะไร นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็คงไม่ยากนะ6กับ4อาจจะแยกคู่กันนะ ก็จะมีศูนย์อีกตัวหนึ่งละนี่ให้ไปเลยนะนี่
มีวัวน้อยวิ่งตามแล้วครับ
ไม่รอไม่รอ 3 712 714อะไรแบบนี้หรือ716อะไรแบบนี้ก็ได้ที่ดูสไตล์เขาจะออกแบบนี้ไม่งั้นก็ออก17ตัวเดิม ออก71แล้วมาออก17ตัวเดิมบางครั้งจะเป็นลักษณะนี้เลยนะ ตามที่ผมเห็นเลขสไตล์นี้จะเป็นอย่างนี้ตลอด
ครับ
บางคนหนีนะใช่ไหม
ใช่
เลขออก171หนี
หนีเลย
ไม่เอาแล้ว17นี่เลขตัวเก่ามาก็จะเป็น217 317อะไรไปแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลขสไตล์นี้ที่จำได้นะเบื้องต้นสไตล์ผมจะศึกษาอยู่ประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูไปดูที่อาจารย์แม่
ครับ
เขาก็ให้6กับ4มาคือสายรถเมล์64แล้ว เรามาตีเลขอะไรเสริมคือทิ้งไม่ได้คือ0อีกตัวหนึ่งเลขตัวเก่าคือ1กับ7เราก็ทิ้งไม่ได้ก็น่าเกือบได้6ตัวแล้วมั้งนี่ นี่แหละอยู่ประมาณนี้ครับหาตัวร่วมอีกตัวหนึ่งก็น่าจะโอเค เนาะ 787ได้ไหม โจทย์นี้ มันก็เบิ้ลหาบมีโอกาสนะแต่ผมยังมองไม่ออกอยู่เดี๋ยวขอเวลาศึกษาแป๊บเดียว3 4 5 6 7 8 10 ปีแล้วบันไดนี้ซึ่งหลักหน่วยไม่ค่อยหลุดแต่ว่า เมื่อถึงณเวลานี้ทำไมมันต้องไปโยงตัวใกล้ๆตัวเก่า
ครับ
ตัวที่เราวางไว้งวดที่แล้ว แล้วถ้าไม่โยงเข้าตัวนี้คือจะเข้าศูนย์เหมือนจะเปลี่ยนตำแหน่งกันอะไรนี้แหละผมเลยยังงงอยู่
อืม
กระดาษแผ่นนี้ก็ถือว่า ให้ดูแวบๆนะ เก็บข้อมูลอยู่แวบๆแชร์ไปแคปแล้วคนไว้นะ
ไม่เป็นไร
นะไม่ว่ากันนะเพราะเราไม่อธิบายคืออะไรนะ
ใช่
คือจะข้อมูลมันจะแน่นอยู่เดี๋ยวขอเวลาถอดสักหนึ่ง ทุกอย่างเขาบอกแล้วล่ะแต่ว่าเขาจะอยู่ที่เดิมหรือเขาจะเปลี่ยน นี่ผมก็ดูงวดที่แล้วก็ดูอยู่ ฝันก็ฝันได้แต่ว่า ผิดพลาดนิดหน่อย ถ้าตามสเต็ปตัวเลขอ่ะ มันจะเป็นเลขโบราณเหมือนกันละ804อะไรแบบนี้ หรือ902แบบนี้
อ๋อ
อ๋อลมพัดอีกแล้วสงสัยจะออกแล้ว
เอา ถูกแล้วมั่งใบนี้
อ๋อนี่สงสัยจะถูกแล้วนี่
<laughs> อะไรเนี่ย <laughs> 528
คือ ถ้าศูนย์มาน่ะง่ายจ้ะศูนย์มาบนคือง่ายคือศูนย์หลักสิบเลย รูด10ตัวก็ไม่น่าพลาดแม้กระทั่ง00นะ
อืม ถ้ามานะ
พอประมาณสัก กี่ปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวงวดนี้นะ10 กว่าปีเกือบ20 ปีอ่ะออก500อยู่นะ ของงวดนี้อ่ะเคยออก500อยู่ มันก็เลยว่าไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรโอ้64ก็ให้เป็นคู่มาไว้แล้ว
ไม่มีนะ อืม
0อีกตัวหนึ่งคือ6กับ4แล้วก็0คือกระทะ กับหม้อ
อืม
ตะหลิวหรือไอ้ที่รถเมล์ที่อยู่หน้ารถมันมีอยู่10 อันหรือเปล่า
อืม
เป็นขีดหน้ารถเมล์มี10 อัน
ครับ
ที่เป็นช่วงไอ้ หม้อน้ำอ่ะมันจะมีเส้นตรง
อืม บางคนดูไปด้วยอธิบายเลขไปด้วยหน่อยฮะ <laughs> ใครไม่ยังไม่เห็นปกว่ามาแบบไหนนะปก <laughs> หยิบมา
อ๋อนี่ของแอดชัด ติดมาใช่ไหมของแอดชัดก็รีวาย501นะ
<laughs> อ่า
ของแอดชัดได้รีวาย501มา เป็นเลขฮิตนะ
เลขคิด
รีวาย 501แต่ว่าถ้าศูนย์มาเนี่ยน่าคิดนะศูนย์หลักสิบพอใช้ได้
เล่าสู่ฟัง
แต่ว่าถ้าหนึ่งมาโอ้โหถือว่าย้ำหนึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้นะ501อาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อย
อืม
นะครับผมอยากใช้ตัวเดิมอะ หรือจะเป็น101หรือเปล่า7ย่านน้ำ
ก็บอกว่าจะไป101สักงวดอยู่นะ
หรือเราโควิดโล่งเราก็จะไป101สักงวดนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหัวหน้าเกาะสมุยอยากให้ไปเกาะสมุยนะ <laughs> ต้องให้ถูกหนักนั้นเราไปได้ไปแน่นอนนะจำไม่ได้ว่าเป็นสายไหน
ไปเกาะสมุยก่อน แต่อย่าลืมว่าราคารถเมล์มันขึ้นรถเมล์เนี่ยราคามันนะ
ราคารถเมล์ทุกวันกี่บาทแล้วไม่รู้
พอบาทแล้วเนี่ย
ฮะ
มันประมาณกี่บาทอ่ะ
ใครขี่รถเมล์น่ะราคารถเมล์กี่บาทสตรีทฟู้ดก็เกี่ยวกับ
ไอ้ที่แคป
กี่บาท
อืม
ใครที่ยังขี่รถเมล์อยู่กี่บาทจ้าตอบด้วยนะคอมเมนต์มาด้วย
ทีนี้ อยากรู้วันกี่บาทเนี่ย
อยากรู้นะค่ารถเมล์น่าสนนะสตรีทฟู้ด
อ่า
สตรีทฟู้ดก็ อาหารริมทาง อยู่กับฟุตบาทก็เลขจะออกต่ำๆ
ค่ารถเมล์มันจะมีลงจุดด้วยนะ
10 บาทจ้าโอ้โหสวยมากเลย
เห็นไหม
ราคา10 บาทกับ8 บาทใช่ไหม08กับ10
เห็นไหม
64สนามหลวงนนท์อ๋อ
อืม
สนามหลวงนนท์64ใช่ไหม แต่ตามเคยเจอนะ64นี่ ที่เขาให้ตัวเลขมาส่วนมากจะลดหลั่นไม่เกินแต้มอ่ะทั้งบนนะ
แสดงว่าอยู่ฝั่งธน ถ้าอยู่ฝั่งธนมันต้องข้ามสะพาน
นนทบุรี อะไรเมื่อกี้
อยู่ฝั่งธน มันจะข้ามสะพานพระราม7ไหมครับ
นนทบุรีสนามหลวง
ข้ามสะพานพระราม7ไหม
ไม่รู้ว่าไม่เคยจำไม่ได้ขึ้นช่วงสั้นไม่ได้ขึ้นช่วงยาว
เออ
จากสนามหลวงไปทางนนท์ก็น่าจะมาลงสนามจำไม่ได้หรือลืมแล้วจำ
วันนี้มาฝั่งธน
10 บาทเหรอ
เออ
โอ้ทอง10ก็สวยนะเนี่ย
เนี่ยอย่ามองข้ามนะ
ผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามีกระทะเด่นมาก
อ่า
กระทะมีขาตั้ง3ขาแก๊ส มีตะหลิวก็เป็น1ได้อะ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ออก171แล้วงวดนี้มาออก10พอดีจบเหกันเลยเนาะ
<laughs>
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าตัวเลขก็ใช้ได้อยู่เพราะว่า
ครับ อืม
รถเข็นก็เป็นเลข4อยู่แล้วไอ้เลข0อยู่แล้วเพราะมีล้ออยู่แล้ว รถเมล์ก็มี6ล้อถ้าจะออกเบิ้ล66ก็พอได้อะอันคือพูดจับฉ่ายไปก่อนนะยังไม่คอมเมนต์ตัวเลขหรอก
งวดเมื่อกี้ที่ว่าลุงรถไฟไงเคยพูดตลอดเลยรถไฟอ่ะ
อ่า
<laughs> มันไม่กี่ล้อนะ
อ๋อ8 บาทไม่มีแล้วอ๋อ10 บาทเนาะอ๋อ้
โอ
01สวยก็พอลองดูจะผ่านเทเวศโอ้จำได้แล้ว
อืม
เป็นทหารอยู่แถวนั้นเคยเป็นทหารแต่ว่าหวยจะไม่ออกตรงเท่าไหร่หรอกมันจะบิดขึ้นลงนิดหน่อยปกติแต้มเดียวอะแต่เก่า แต่ตามเคยเจอมาถ้ามีตัวเลขมันจะบิดขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียว
อ่า จำได้ไหมคือเหมือนเลขบัตรคนจนอ่ะ <laughs> ให้มา6 ตัว 7 ตัว
<laughs> นะครับบัตรคนจนก็คล้ายๆกันนะอะไรนะผมก็ลืม
บัตรไอ้สวัสดิการอ่ะ
จำไม่ได้แล้วนามสวัสดิการก็เคยมีให้ตัวเลขมาโหเป็นโจทย์ยากเลย
เออ
ให้เลขกี่หลักมันก็ออกหนึ่งอะไร1 1 3หรือ14อะไรจำไม่ได้19ตลอดสายรถแอล19 บาท
นะนะนะ
มีโควิดมาแทรกอยู่เนาะ
<laughs> อืม
64 63จ้ารถถ้ารถตัวหลังก็ประมาณนี้ถ้ารถตัวหน้าเราเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นอะไรนะ74กับ กับ54แค่นั้นนะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าศูนย์เราก็ต้องวางอยู่แล้ว
ครับ
เราจะไม่แก้โจทย์ว่าจะเอาตัวไหนมาใส่อีกสามตัว
เนี่ยมันเหมือนเป็นชีวิตแบบบ้านๆอ่ะของประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่นะ
ไห ถ้าก็ชีวิตปกติถ้าเราขี่รถเมล์ไปก็
ประชาชนเลยอ่ะ
เห็นเขากำลังทอดลูกชิ้นอะไรอยู่ริมฟุตบาทนะสตรีทฟู้ด
อ่า แต่ตัวหลักเนี่ยมันก็จะมองจากรถนี่แหละเนาะวิ่ง
มองจากรถเมล์คือตัวเด่นอยู่แล้ว
แล้วก็จะเห็น ชาวบ้านเขาขายริมฟุตบาทริมทาง
รถเมล์กับ รถปลาหมึกบดนี่รู้สึกว่าจะเข้าคู่กันนะ
ปลาหมึกบ่ <laughs> ลุงมองเป็นปลาหมึกบ่
ก็น่าจะมีที่บดปลาหมึกนะเป็นเรียงกันอยู่สองอันถ้ามองไม่ผิดนะ แต่ที่เขาผัดขายอะไรนี่คือมองไม่ออก หรือใครมอง
ผัดไทยเปล่า
ผัดไทยไม่ใช่
ไข่ทอด
มองไม่ยากเหมือนกันไม่รู้เขาทำอะไรจะว่าหอยทอดใช่หรือเปล่าก็ไม่ใช่หอยทอดตั้งกระทะแบนเนาะ
อืม เขาเคยมีรูปนี้มีไหมมาไหมครับ
ไม่ อันนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่ารูปก็สไตล์เดียวกับเลข
อืม
ที่ออกมาละคือไม่หนีกันเท่าไหร่เพราะว่าเป็น
ครับ
วังน้ำวนเหมือนเดิมยังเป็นวังน้ำวนอยู่
อืม
แต่ว่าเด่นอยู่นะเด่นอยู่ที่กระทะคือศูนย์กับรถเมล์64คือเขาให้มาแล้ว
ครับ
นี่แหละไม่ว่าตะหลิวหรืออะไรที่แทงอยู่ก็จะออกจากหม้อ ถ้ามองชัดๆก็ศูนย์กับหนึ่งแล้วล่ะก็ต้องเอา64กับศูนย์กับหนึ่งไว้ก่อนแล้วหรืออีกสองตัวเราจะเอาอะไรใส่แค่นั้นล่ะ
ใช่ครับ อืม
ให้ครบหกตัว
ครับงวดนี้ได้แก้ไขปัญหานะ
แต่น่าคิดนะซอส
ฮะลุง
ฮะ
งวดนี้ได้แก้ไขปัญหาประชาชนที่ยากลำบากอยู่นะ
อันนี้
ถ้าเป็นไปได้
มันจะพอได้อยู่มั้งถึงเวลามันต้องเบรกงวด
อ่า
ถูกฟุกมาสองงวดสามงวดก็มาเบรกงวดก็ไม่น่าเกลียดมั้ง
ครับ เผื่อได้ช่วยเหลือประชาชนเขาบอกงี้
ไม่ก็ดีแล้วที่มันไม่ถูกอะ
ครับ
เฉียวๆ พอให้บางคนกันไว้ก็ถูกไป
อืม
แต่ถ้าว่าถูกไปก็ยากเหมือนกันงวดต่อไปคือถ้าเต็มเกินไปก็ไม่ไหวแล้ว งวดต่อไปคือปิด
อ่า
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแน่นอนเขาเรียกหม้อเนาะ
ครับ
หม้อแบนน่ะ
ครับ
แล้วก็มีตะหลิวชี้เด่เลย
ครับ
แล้วไอ้ตัวโต๊ะก็สี่เหลี่ยมแต่ละตะกร้า ตะกร้าสองอันนี่แล้วทำให้โจทย์ถือว่าตัวเลขเยอะอยู่นะแต่ว่าเราจะต้องไปจับข้อมูลก่อนว่าคืออะไรก่อน จับกลุ่มก่อนถ้าศูนย์มาก็ถือว่าง่ายนะง่ายง่ายปอกกล้วย
ครับ
คือ64นี่ก็จะเป็นตัวฉีกหลบนิดหน่อย ทุกครั้งที่มีตัวเลขมาบิดไม่เกินแต้มอ่ะบอกให้แค่นี้เนาะโจทย์มา
ครับ อืม นี่มีสามคน
รถ อยู่เป็นเลขล่างหรือเปล่าเนาะ
อืม
นี่แหละมีปัญหารถเมล์กับรถปลาหมึกบดกับผัดไทยนี่เราจะตียังไงผัดไทยก็เด่นนะก็มีโซนหน้าโซนหลัง โซนหน้านี่โยงติดกันคือผัดไทยกับรถปลาหมึกบด รถเมล์นะคู่กับผู้โดยสารนะ สามเอาสามไปแทรกหรือเปล่าตัวหนึ่ง
อืม งวดนี้
436 634 463หรือเปล่าแต้มเดียวเนาะ
ครับ
นี่เฉพาะเซตนั้นนะ เซตผัดไทยนี่โยนให้เข้าศูนย์เลยกับปลาหมึกบด ไม่ว่าจะเป็น01 08 00ได้หมดแล้วนี่
ครับ
เนี่ยนะเบื้องต้นวิเคราะห์ไปก่อน
หรือจะเจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์มาหรือเปล่า
<laughs> เจมส์บอนด์
ถ้าเขาขายของเก่าผมดูกลัวเขาขายของเก่าเพราะจะเป็นเลขง่ายๆแบบซ้ำซาก
ครับ
แต่ก็ยังทิ้งไอ้บันไดเดิมไม่ได้เพราะว่าเขาก็ชูโลงไม่หลุดสักงวดแล้วนี่
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วงวดนี้ที่10ถ้าก็ยังไปต่ออีกงวดหนึ่งก็ น่าคิดอยู่นะงวดนี้
อืม
ถ้าเบิ้ลง่าย หวยออกวันเสาร์แล้วอาทิตย์ยังเป็น7อยู่7มาอีกเหรอ
สิ4 โมงแล้วเด้
อ้าวบอโอเคเนาะ